สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับจะพามา ส่องเหรียญนะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นะครับ วันนี้นะครับที่เอามาให้ชมจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับชนวนทองแดงนะครับ สวยๆนะครับผม เงาเงาซีลเดิมนะครับ ยังไม่แกะถุงซีลนะครับผม นะครับ โค้ดก็สวยนะครับ ขนาดยังไม่ลงกล้องนะครับ ก็จะมีนะครับ สังเกตว่ามีเป็นเส้นๆนะครับ วิ่งนะครับ บริเวณรอบเหรียญนะครับ อ่า อันนี้จมูกร้อยนะครับผมจมูกร้อยนะครับ สวยๆเลย แล้วก็ตรง ด้านนี้นะครับก็จะมีโค้ดนะครับวสนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเขียนชื่อรุ่นนะครับ ก็คือรุ่น พันพันล้านนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ